สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราก็จะมาย้อนรอยธนบัตรกันนะครับ ซึ่ง ในที่ทุกคนเห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นธนบัตรที่ระลึกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ก็วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันครบ แปด ปีที่ ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ออกธนบัตรที่ระลึกด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ แห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่ง ธนบัตรที่ระลึกชุดนี้ก็ออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ครบ แปด ปีแล้วนะครับ ซึ่ง ในธนบัตรที่ระลึกชุดนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า ชนิดราคานะครับ ครบเลยนะครับ เดี๋ยว เรามาดู รายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ นี่ครับ นี่คือธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาทนะครับ ธนบัตรชนิดราคา ยี่สิบ บาท เชิญพระบรมสารีริสลักษณ์นะครับ เมื่อครั้งทรงพระเยาว์นะครับ ชนิดราคา ห้าสิบ บาทนะครับ แสดงพระบรมสารีริสลักษณ์เมื่อครั้งเสด็จขึ้นครองสิริราชสมบัตินะครับ ชนิดราคา หนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็แสดงพระบรมสารีริสลักษณ์ พระราชกรณียกิจที่ทรงห่วงใยพสกนิกรในพื้นที่ทุรกันดารนะครับ ชนิดราคา ห้าร้อย บาท แสดงพระบรมสารีริสลักษณ์ พระปรีชาสามารถที่สะท้อนผ่านโครงการพระราชดำริในด้านต่างๆนะครับ และสุดท้ายนะครับ ชนิด หนึ่งพัน บาทนะครับ แสดงภาพเรื่องราวในช่วงปลายรัชกาลที่ประชาชนชาวไทยร่วมกันเทิดทูนพระมหากษัตริย์ผู้เป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทยนะครับ นี่คือทั้งหมด ห้า ชนิดราคานะครับ ในธนบัตรที่ระลึกชุดนี้ก็ แต่ก่อนเนี่ยครับในปัจจุบันนะ อาจจะยังพบชนิดราคา หนึ่งพัน บาทอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เท่าที่ไป ไป อะไรนะไปดูธนาคารมาก็ไม่มีแล้วนะครับนะในธนบัตรที่ระลึกชุดนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่ามันมันผ่านมา แปด ปีแล้วนะครับ คงจะ หายากน่าดูนะครับ ก็มีแต่พวกน่าสะสมอะไรพวกนี้ครับ อาจจะเก็บไว้อยู่นะครับ โอเคนะครับ ก็เป็นประมาณประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับ คลิป ธนบัตรย้อนรอยธนบัตรในคลิปนี้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตามให้ผมด้วยแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ